สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามทุกทุกคนนะครับผม ชัยภูมิธานีครับ อิสานพลัดถิ่นนะครับผม สวัสดีพี่น้องครับ เป็นเช้า ของการกักตัวนะครับ วันที่สิบสองแล้วพี่น้องครับก็จ่อเข้ามาอีกมือหนึ่งแล้วครับ อีกอยู่สองมือครับเหลืออีกสองมือก็จะครบสิบสี่มือนะครับมื้อนี้ก็เข้าสู่วันที่สิบสองแล้วครับ ซึ่งเช้านี้ก็สิมีการ ตรวจหาเชื้อโควิดนะครับผม รอบสองครับรอบสอง รอบแรกผ่านมาแล้วครับผลออกมาก็ ปลอดเชื้อครับผ่านกันทุกคนนะครับที่มา พร้อมกันนะครับมาพักอยู่โรงแรม ตรงนี้นะครับ มื้อนี้ก็คือสิเป็นการตรวจหารอบสองครับรอบที่สองรอบสุดท้ายนะพี่น้องว่า ผลสิออกมาเป็นยังไง กันปกติก็ได้กลับบ้านนะครับอีกสองมื้อ กลับบ้านทุกคน ถ้าบ่มีเชื้อตรวจตรวจหาแล้วบ่พบเชื้อนะครับ ก็สิออกหนังสือให้แล้วก็ปล่อยกลับบ้าน ตามภูมิลำเนาบ้านไผบ้านมันนะครับต่อไป ครับก็ประมาณสามโมงเช้าเนาะพี่น้องเขาแจ้งมาเมื่อวานนี้ว่าสิมีการ ตรวจนะครับก็เลยสิได้เตรียมตัวรอ รอเขาเจ้ามา มาเอิ้น นะครับ มาเคาะประตูแล้วก็ เอิ้นลงไปทีละคนทีละคนนะครับบ่ให้ไปนำกันหลายคนนะพี่น้องนะ ครับช่วงนี้ก็รอกับเพรานะพี่น้องสิอัปเดตรีวิวให้ เบิ่งคือเก่าครับสำหรับอาหารการกินนะแต่ละมื้อนะครับผม เดี๋ยวเพิ่นมาส่งก็ได้รีวิวให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม ครับช่วงนี้ก็ขอ เตรียมตัวรอเพิ่น เนาะ ก็ใกล้สิได้เวลาแน่แล้วเนาะพี่น้องนะครับ เดี๋ยวจังใดก็มีหยังก็ติดตามเบิ่งครับรอติดตามเบิ่งนะครับว่าสิมีหยังแน่เนาะมื้อนี้ ครับผม ครับเมนูแรกครับของวันที่สิบสองครับพี่น้องมาฮอดมาถึงแล้วครับ มา ชมกันเลยครับว่าสิเป็นเมนูอิหยังนะครับสำหรับเมนูแรก ประเดิมมื้อนี้เนาะ เป็น เดี๋ยว ขออนุญาต ผัดพริก นะครับ พริกหยวกพี่น้อง พริกหยวก พริกคาลิบอิสราเอลนี่แหละ กับ หอมหัวใหญ่นะครับ ผัดพริกนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ ผัดหมูครับ ผัดพริกหมู กับ มานำกัน นี่ครับ น้ำ ซุปต้มจืดน้ำต้มจืด ลูกชิ้นครับ อ่ะ เมนูแรกครับมาแล้วครับ สองอย่างครับพี่น้องตอนเช้ามื้อนี้ โอ้แต่เสียบต้มจืดเนาะ มาเช้าเนี่ยนะครับมื้อนี้เพราะว่า เอ่อที่มีกิจกรรมนะครับตรวจหาเชื้อนะครับช่วงสามโมงเช้าเนาะ กับเขาก็เลยมาส่งเช้าเนี่ยจักหน่อยหนึ่งนะครับ อ่ะก็สิฟ้าว ลงมือกินแล้วก็ เตรียมตัวถ่าย หมอเพิ่นมาเอิ้นเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ไป ตรวจหาเชื้อนะครับ มีโอกาสก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง คือเก่าแล้วครับ โอเคครับตอนนี้ขออนุญาต ลงมือแล้วก็ เตรียมตัวถ่า เจ้ามาเอิ้นนะครับผม ครับผมครับพี่น้องตอนนี้ก็ได้เวลาครับ สามโมงเช้า เก้านาฬิกาแล้วพี่น้อง อีกจักหน่อยเพิ่นก็สิ มาเคาะประตูเอิ้นที่ละห้องที่ละห้องนะครับเพื่อที่ลงไปข้างล่างนะครับชั้นสิบ ที่ไป ตรวจหาเชื้อโควิดนะครับรอบสอง รอทาง ทีมแพทย์เพิ่นมาเคาะประตูเอิ้นนะครับ ทีละห้องทีละห้องนะครับแล้วก็ลงรีบไปทีละคน ไปรออยู่ชั้นสิบพุ่นนะครับ เริ่มได้ยินเสียงแว่วๆมาแล้วล่ะพี่น้องเดี๋ยวอีกจักหน่อยนะครับ สิได้เดินทางลงไปนะ ครับ ตอนนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องครับ การ ตรวจ หาเชื้อโควิดรอบสองนะครับเสร็จสิ้น เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ รอแต่ฟังถ้าฟัง ผลว่าสิออกมาเป็นจังใดเนาะครับ อีกสองมื้อสิฮอดนะครับ คันบ่มีเชื้อก็สิได้ ออกเอกสารให้แล้วก็ปล่อยเฮา เดินทางกลับสู่ภูมิลำเนาของเฮาต่อไปนะครับ มาตอนนี้ก็ มีหยังครับรอ อัปเดตเมนูอาหารตอนกลางวันให้พี่น้องได้เบิ่งอีกคือเก่านะครับ เป็น <laughs> กิจกรรมปกติที่เฮ็ดมา ทุกมื้อนะครับ ตั้งแต่มารับการกักตัวอยู่นี่นะครับ รีวิวเมนูอาหารให้พี่น้องได้รับชมกันเนาะ ว่าแต่ละมื้อนี่มีเมนูอิหยัง มาให้ กินแหน่มาให้เบิ่งแหน่เนาะ ลงให้พี่น้องได้เบิ่งคือเก่านะครับผมอีก สองสามมื้อที่เหลือนะครับ ที่ลงให้เบิ่งทุกมื้อนะครับผม รอติดตาม ไปนำกันคือเก่าครับผมโอเคครับผม มาแล้วครับ อีกเมนูครับ อาหารกลางวันครับตอนเที่ยงมาแล้วครับพี่น้อง สิบ เปิดออกมาดูหน่อยสิ เมนูอย่างนี้เนาะนะ คือทอดไข่แท้ <laughs> ทอดไข่ครับทอดไข่ ไข่ทอดทอดไข่ กับ เฮ้ยเป็น แกงอะไรเนาะนะ บอกว่าถือเดี๋ยวชิมมันก่อน คืออ่อม คล้ายๆแกงอ่อมพี่น้อง อ่อมหมูหรืออ่อมเนื้อนี่แหละครับ นะแล้วก็มีผลไม้ สมมาให้นำนะพี่น้องสำหรับมื้อ กลางวันนะตอนเที่ยงของมื้อนี้นะครับ นี่นะครับหน้าตาอาหารของ มื้อกลางวัน มื้อนี้นะครับ ซูมมือคักพี่น้อง จังที่เป็นตะเสียบผัวไอ มาที่นี่นี่ครับ เป็นมื้อตอนตอนเที่ยงของมื้อนี้แล้วครับนี่ ส่องใกล้ๆเลยมันจังหน่วยใหญ่บักสูง <laughs> ไอ้ครับเข่าอีกไอ้ ยิ่งใหญ่อลังการเลยมื้อนี้ เป็นมื้อนี้เป็นเมนูกลางวันของ มื้อนี้นะครับวันที่สิบสองแล้ว หลังจากกักตัวมากอะ พอดีเลยครับ นั่งได้แป๊บหนึ่งก็ ก็เอามาส่งพอดีเนาะก็ได้ รีวิวแล้วก็ได้ รับประทานพอดีเลยนะครับตอนนี้ ไปพี่น้องโอเคครับ ตอนแลงพ้อกันใหม่ครับกับเมนูสุดท้ายของประจำวันนะครับ เมนูตอนแลงที่ได้หยังก็ รอลุ้นไปอีก ครับพี่น้อง เมนูตอนแลงก็มาแล้วครับผม นี่มาหอดแล้วครับมาเป็นเมนูอย่างมา ชมกันเลยครับ ทานนี่ครับ มี ไก่ กับโอ้ครับ ข้าวมันไก่ครับพี่น้องนี่น้ำจิ้มน้ำจิ้มครับ นี่ครับ เป็นน้ำซุปนะครับ อืมได้กินข้าวมันไก่พี่น้องแลงนี่ครับ นี่ โอ้ สุดยอดเลยครับมื้อนี้ เดี๋ยวบ่ทันไอ้ คนเข้ากันเนาะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวถ่ายเบิ่งก่อนเดี๋ยวตอนกินยังค่อยสิเอา มา คนใส่กันเบิ่งเนาะมันสิเป็นตาแซ่บบ่เนาะ ครับ อ่าของหวานก็มีพี่น้องของหวานนี่ขนมก็มีครับขนมก็มามาให้ โอเคครับได้กินข้าวมันไก่พี่น้องครับมื้อนี้ครับโอ้ยสุดยอดเลย เมนูตอนแรกเนาะพี่น้องครับนี่เมนูที่สามครับนี่ตบท้ายของมื้อนี้เนาะ ข้าวมันไก่ครับผม เรียบร้อยครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ นี่นะครับ ราดน้ำจิ้มแล้วก็ ไก่ใส่ไป เรียบร้อยแล้วครับ สีสันออกมาก็สิ โอ้เป็นตาแซ่บพี่น้องครับ จากเอารวมกันเข้าไปแล้วเนาะ ข้าวมันไก่ครับเมนูสำหรับแลงนี้นะครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับโอ้สีสัน เป็นตากินเป็นตากินนะพี่น้องเนาะ โอ้โห ขาดบ่ได้กันเนี่ยครับน้ำจิ้มเอ้ยน้ำซุปไม่น้ำจิ้มโอ้ผิดพี่น้องขอโทษนะครับเป็นน้ำซุปนะครับน้ำซุป แต่สดนะ มีตลอดครับ น้ำซุปเนาะ กับของหวานตบท้ายครับขนมหนึ่งชิ้นนะครับผม ฮะ โอเคนะครับผม ตอนนี้ก็ ไม่ไหวแล้วครับ มันยั่วซะเหลือเกินขออนุญาต ลงมือก่อนนะครับผม โอเคครับ ครับก็ผ่านไปครับสำหรับการกักตัววันที่สิบสองมื้อนี้นะครับก็มีกิจกรรม ตรวจหาเชื้อโควิด นะครับครั้งที่สองครับ เสร็จสิ้นไปตั้งแต่ช่วงเช้าเนาะแล้วก็ รีวิวอาหาร สามมื้อก็ ครบแล้วนะครับสำหรับอาหารสามเมนูในมื้อนี้เนาะ ก็ ผ่านไป สำหรับการกักตัววันที่สิบสองมื้อนี้นะครับก็เหลืออีกสองมื้อพี่น้องอีกสองมื้อครับก็สิได้ แจ้งว่ามีเชื้อบ่มีเชื้อแล้วก็สิได้แยกย้ายกัน กับภูมิลำเนาของแต่ละคนนะครับ ภายในเสาร์วันที่สี่นะครับผมที่เพิ่นแจ้งบอกมานะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ เสร็จสิ้นภารกิจการรีวิวแล้วก็การอัปเดต การกักตัวนะครับขอลำลาจบไปเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ ติดตามรับชมคือเก่านะครับเป็นกำลังแรงใจให้คือเก่านะครับมื้อหน้าพบกันใหม่ครับมื้อนี้ขอขอบคุณทุกคนสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับผม